Hello guys, good afternoon students. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีในคาบเรียนที่อ่าคาบเรียนบ่ายนะคะ ก็วันนี้ today we learn unit five. Topic unit five is at school. What does it mean at school? What does it mean ก็คือหมายถึงอะไรคะ ความหมายมันหมายถึงโรงเรียนใช่ไหมคะ เกี่ยวกับโรงเรียนนั่นเองอ่ะในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าค่ะ ก็จะเกี่ยวกับอะไรคะ ที่เราเรียนไปเนื้อเอ่อเนื้อเอ่อเนื้อหา เนื้อหาที่เราเรียนไปมีอะไรคะ ก็เกี่ยวกับวิชาใช่ไหมคะ แล้วก็ conversation ก็คือบทสนทนา วิชาก็คือ subject ใช่ไหมคะ มาค่ะวันนี้ today I have a song for you วันนี้ครูก็มีเพลงนะคะ ให้นักเรียนได้มาฟังกัน ก็คือ school subject นั่นเอง school โรงเรียน subject ก็คือวิชา รวมกันสองคำนี้ก็เป็นวิชาในโรงเรียนนั่นเองว่ามีอะไรบ้าง และที่เราเรียนไปเนี่ยอ่ะในเนื้อเพลงอ่ะมีไหมหรือนักเรียนฟังดีๆนะว่าในเพลงเนี่ยอาจจะมีวิชาใหม่ๆ ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ว่ามันคือวิชาอะไรมา เริ่มกันเลยค่ะ one two three.
When I go to school, I study English. When I go to school, I study English. When I go to school, when I go to school, when I go to school, I study math. When I go to school, I study math. When I go to school, when I go to school, when I go to school, I study science. When I go to school, I study science. When I go to school, when I go to school, I like English. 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 I like math. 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 I like science. Science. When I go to school, I study history. When I go to school, I study history. When I go to school, when I go to school, when I go to school, I study music. When I go to school, I study music. When I go to school, when I go to school, when I go To school. I study art. When I go to school, I study art. When I go to school. When I go to school. I like history. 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 I like music. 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 I like art. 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 When I finish school, I go home. When I finish school, I go home. When I finish school. When I finish school. Hi guys, thanks for watching. Click on
อ่าค่ะนักเรียนก็จบกับเพลง School Subject นะคะ ก็คือบทเพลงของบทเพลงที่เกี่ยวกับโรงเรียนใช่ไหมคะ บางคนก็เข้าใจใช่ไหมคะ บางประโยคนักเรียนก็พอจะเข้าใจ แล้วก็บางประโยคก็ไม่เข้าใจ ตบมือให้ตัวเองค่ะอ่าเก่งมากค่ะนักเรียน คราวนี้เรามาลองทบทวนกันอีกรอบนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ อันแรกคือ English English subject English ก็คือภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ Math ก็คือคณิตศาสตร์ Science ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเอง อะไรต่อคะ History ใช่ไหมคะ อันนี้คือวิชาใหม่เลย History ก็คือประวัติศาสตร์นั่นเอง Music คือวิชาดนตรี Art ศิลปะใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมาค่ะนักเรียน
On our logo below.
ต่อมานะคะ เรามาดูสไลด์ต่อมาเกี่ยวกับ review question นั่นเองก็คือเป็นการทบทวนเกี่ยวกับคำถามที่ถามว่าถามในการ like and don't like ก็คือถามชอบกับไม่ชอบนั่นเอง เรามาดูฝั่งชอบกันก่อนดีกว่าอ่าฝั่งชอบนะคะ What subject do you like คุณชอบวิชาอะไร นักเรียนก็ตอบไปว่า I like จุดๆนักเรียนชอบวิชาอะไรนักเรียนก็ตอบไป Why do you like it ทำไมถึงชอบ It's easy and it's fun มันง่าย หรือจะตอบว่ามันสนุกก็ได้นะคะ อ่ะ ฝั่งนี้เป็นการถาม ถามว่าชอบ ชอบ ชอบวิชาอะไรใช่ไหมคะ ถาม like นั่นเอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง don't like ก็คือไม่ชอบ What subject don't you like คุณไม่ชอบวิชาอะไร I don't like ฉันไม่ชอบ จุดๆนักเรียนไม่ชอบวิชาอะไร นักเรียนก็บอกไป อีกคำถาม คำถามสุดท้ายค่ะ the last question Why don't you like it ทำไมถึงไม่ชอบ เพราะอะไรคะ It's hard and it's boring มันยากหรือมันน่าเบื่อนั่นเองอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนจะตอบเลยนะคะว่านักเรียนจะตอบอะไรวิชาอะไร นักเรียนชอบวิชาอะไร ไม่ชอบวิชาอะไร เพราะอะไร ขอเหตุผลด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ Read the school timetable and answer the question ให้นักเรียนอ่านในตารางนะคะ my school timetable my school timetable ก็คือตารางเรียนนั่นเองของนักเรียนเอง and answer the question แล้วก็มาตอบคำถามทั้งหก หกข้อนี้นะคะ มาดูค่ะ Look at the picture. My school timetable is have a time, have day and have subject ใช่ไหมคะ ก็คือมีทั้ง สาม อย่างนี้มีเวลา มีวัน แล้วก็มีวิชาให้นักเรียนได้ได้มาอ่าได้ดูใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูนะคะว่าเขาอะเริ่มเรียนกันตอนไหน start ที่ nine o'clock ใช่ไหมคะ ก็คือ เก้าโมง and เลิกเรียน เลิกเรียนเลยก็คือตอน fifteen fifteen ก็คือ สิบห้า ใช่ไหมคะ สิบห้า อ่ะ อยู่ที่เวลา สิบห้า หรือเรียกเป็นไทยๆเลยก็คือบ่ายสามโมงใช่ไหมคะ เริ่ม start เริ่มเรียน เก้าโมงอ่า ปล่อยกลับบ้านตอนบ่ายสามโมง และเรียนกี่วันคะ five day ก็คือ ห้า วันใช่ไหมคะ Monday Tuesday Wednesday Thursday และก็ Friday มีวิชาอะไรบ้างคะ มี Thai English Math Art Science Music Geography และอะไร Science P E อ่ะ มีทั้งหมดประมาณกี่วิชา หนึ่ง สอง สาม one two three four five six seven eight อ่ะ ประมาณ แปด ก็ แปด วิชาที่เราเรียนไปใช่ไหมคะ eight subject ก็คือมี แปด วิชานั่นเอง แล้วก็มีเวลาช่วงพักให้นักเรียน two time เองก็คือมีเวลาให้ สอง ครั้ง ครั้งแรกคือ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง เป็น break time ก็คือนักเรียนเนี่ยพักไปทำเอ่อธุระส่วนตัวหรืออ่าไปทำธุระส่วนตัวของนักเรียนนะคะ ก็คือไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรแล้วแต่ แล้วก็กลับมาเรียนตอน ห้าโมง พักอีกทีหนึ่งก็คือเที่ยงครึ่งถึงบ่ายครึ่งนั่นเอง อันนี้ lunch time ก็คือเป็นเวลากินข้าวนะคะ lunch time คือกินข้าวแล้วก็กลับมาเรียนอีกวิชาหนึ่งแล้วก็ถึงกลับบ้าน มาค่ะ มาดูคำถามค่ะ Number one, when do I study art? ฉันเนี่ยเรียนศิลปะ วันไหน เรียนวันไหนคะ Monday มีไหมคะ Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday เรียนวันไหนคะ Art A R T Art วันไหน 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 วันศุกร์ใช่ไหมคะ วันศุกร์ก็คือ Friday ก็ตอบไปว่า on Friday morning นั่นเองค่ะ ก็ตอบว่าวันศุกร์ตอนเช้าใช่ไหมคะ เพราะเราเริ่มเรียนตอนเช้าเนาะ มา อันที่สอง How many Thai lesson do I have?
How many คือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ Thai lesson ก็คือไทย ภาษาไทย lesson L E S S O N S อันนี้แปลว่าบทเรียนหรือว่าคาบเรียนก็ได้นะคะ ก็คือมีคาบเรียนภาษาไทยเนี่ยกี่คาบ มีฉันนะมีภาษาอ่าคาบเรียนภาษาไทยกี่คาบ มีกี่คาบคะ มาเริ่มนับกันเลยค่ะ อ่ะ ดูนะคะ one two อ่ามีไหมมีไหม มีไหมมีไหม three three ก็ต้องตอบว่า three lesson นั่นเอง ไม่ใช่ three time นะคะ ไม่ใช่ สาม ครั้งเนาะ ต้องบอกว่า สาม คาบนั่นเองก็คือ three lesson อ่า ก็จะตอบว่าอย่างนี้นะคะ three lesson นั่นเอง Number three what subject do I study on Friday after lunch? After before ก่อน after หลังใช่ไหมคะ lunch ก็คือหลังกินข้าว วันศุกร์ฉันเรียนอะไรวิชาอะไร หลังกินข้าว แล้วก็มาดูค่ะ วันศุกร์มีอะไรบ้าง ตอนเช้า art อ่ะแล้วก็เป็น break time แล้วก็เป็นกลับมาเรียน math ก็คือคณิตศาสตร์ แล้วก็ lunch time แล้วก็มาเรียนอีกครั้งหนึ่งคือไทยภาษาไทยนั่นเอง เราตอบว่าอะไรคะ after คือหลังกินข้าว หลังนี้คือวิชาไทยนั่นเอง Number four what subject do I study on Tuesday at nine o'clock นั่นเอง ฉันเรียนวิชาอะไรตอนเช้าตอนเก้าโมงเนี่ยวันอังคาร อ่ะ เราก็มาดูตารางตรงที่วันอังคารเก้าโมงเราเรียนอะไรคะเก้าโมง start เก้าโมงคือคาบแรก English ใช่ไหมคะ เราก็ตอบไปว่า English นั่นเอง อ่ะ number five when do I study P E ฉันเรียน P E หรือพละศึกษาเนี่ย วันไหน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เรียนวันไหนคะ P E Monday มีไหมคะ ไม่มี Tuesday Wednesday อ่ะคำตอบคืออะไรคะ On Wednesday afternoon นั่นเองก็คือตอบว่าวันพุธตอนบ่ายนั่นเองค่ะ อันนี้คือบ่ายโมงแล้วนะ ก็คือ afternoon อ่ะ number six the last question how many science lesson lesson do I have? เหมือนเดิมค่ะ เหมือนข้อ สาม เลยว่า ถาม อ่า เหมือนข้อ สอง เลยถามว่า มีคาบวิทยาศาสตร์กี่คาบคะ มานับกันค่ะ one two three อ่า ตอบทั้งหมดมีกี่คาบคะ three lesson อ่า เก่งมากค่ะ มี สาม คาบนะคะ เหมือนข้อ สอง เลยมี สาม คาบ ต่อมาค่ะ ต่อ มานะคะ
Unit five.
uh, topic A listen and complete the school timetable ให้นักเรียนนะคะ ได้ลองตั้งใจฟังนะคะ ลองตั้งใจฟังแล้วก็ลองอพูดปากเปล่าก็ได้ค่ะว่ามันคือวิชาอะไรหรือจะหากระดาษเล็กๆ มาจดมาเขียนไว้ก็ได้ว่า ที่นักเรียนได้ยินเนี่ยในตารางที่มันขาดหายไปข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคือวิชาอะไร เขาก็จะพูดนะคะว่าแบบ Monday มีวิชาอะไรบ้างที่นี่นี่นักเรียนก็ลองเขียนไป Tuesday Wednesday Thursday Friday อ่ะห้าวันนี้วิชาไหนที่มันขาดหายไปลองมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวครูจะเร่งเสียงให้สุด อ่า โอเค เริ่มเลยนะคะ one two three go.
At school. Smart Listen Track A, page one hundred six. On Monday I study English and maths in the morning. And I study science after lunch. On Tuesday I study Thai and art in the morning. And I study maths after lunch. On Wednesday I study science and Thai in the morning. And I study geography after lunch. On Thursday I study Thai and music in the morning. And I study maths after lunch. On Friday I study P E and science in the morning. And I study English after lunch.
อ่ะ เราก็ได้ฟังทั้งหมด ห้า วันไปแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาพูดว่าอะไรคะ เขาจะพูดว่า In my Monday I study English and math in the morning ใช่ไหมคะ ก็คือสองคาบนี้นะคะสองคาบนี้ก็จะเป็นคาบเช้า ส่วนอีกคาบหนึ่งก็จะเป็นคาบบ่ายนะคะ นักเรียนได้วิชาอะไรกันบ้างคะ ได้วิชาอะไรกันบ้างเอ่ย อ่ะคำตอบนะคะ answer number one is science เองอ่ะ number two answer is art number three is Thai number four is music number five the last English นั่นเองอ่ะ เก่งมากค่ะสำหรับคนที่ตอบได้นะคะ มีทักษะการฟังที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ดีเลิศมากเลยค่ะ Next slide is B
Smart Listen.
อ่ะ
Smart
smart listen ใช่ไหมคะ อันเมื่อกี้ก็เป็นทักษะการฟัง อันนี้ก็จะเป็นทักษะการฟังอีกอย่างหนึ่ง Topic B listen and complete the sentence ให้นักเรียนนะคะ ลองฟัง ลองฟังนะ ลองฟัง ทั้งสี่ประโยคนี้เขาบอกว่าเขาชอบอะไรหรือเขาไม่ชอบวิชาอะไร และเขาไม่ชอบเพราะว่าอะไร ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ วิชา subject ก็จะมีแค่ แปด วิชาใช่ไหมคะ ที่เราเรียนไปเนาะ because เพราะว่าเหตุผลก็มีแค่สี่ สี่เหตุผลก็คือ easy fun hard หรือ boring นั่นเอง มีแค่ สี่ อย่าง มาลองฟังกันนะคะ One two three.
Smart Listen Track B, page one hundred six. I like English because it's easy. I don't like maths because it's hard. I like science because it's fun. I don't like music because it's boring.
อ่ะ ตอบกันได้ไหมคะ มา
Smart Listen Track B.
ลอง ลองอีกรอบนะคะ ลองอีกรอบ อาจจะเร็วไปนิดนึง ลองอีกรอบ ลองอีกรอบ
Smart Listen Track B, page one hundred six. I like English because it's easy. I
อันแรกคืออะไรคะ I like English because it's easy ใช่ไหมคะ
Smart Listen Track B, page one hundred six.
อ่ะ
I like English because it's easy.
อ่ะ ต่อมา I don't like
I don't like maths because it's hard.
I don't like
I like science because it's fun.
math
I don't like
อ่ะ I don't like math because it's hard อันที่สาม I like science because it's
music because it's boring.
เอ่อ
Music because I I like science because it's fun.
I like science because it's fun อ่ะ ต่อมาค่ะ
I don't like music because it's boring.
I don't like music because it's boring อ่า เก่งมากค่ะ ถ้าใครที่ตอบได้อีกนะคะ อาจจะฟังยากไปนิดนึง แต่ก็พยายามฟังให้มันเอ่อเข้าใจนะคะ เพราะว่าสำเนียงเขาเนี่ยอาจจะนิดนึงใช่ไหม English I like English because it's easy. I don't like math because it's hard. I like science because it's fun. I don't like music because it's boring นั่นเอง Next slide is Smart Check My Smart Grammar อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับไวยากรณ์แล้วนะคะ การถามตอบนั่นเอง มาดูค่ะ The first question: What subject do don't you อ่า What subject do and don't you like? เป็นการถามว่าคุณเนี่ยไม่ชอบหรือชอบวิชาอะไรใช่ไหมคะคำตอบก็คือ I like หรือ I don't like จุดๆ subject นักเรียนชอบไม่ชอบวิชาอะไร นักเรียนก็ตอบไป อีกอันนึง uh, question number two: Why do and why don't you like it? ทำไมคุณชอบหรือไม่ชอบวิชานี้เพราะอะไร Answer is I I think I think is reason reason อันนี้นะคะ R E A S O N reason ก็คือเหตุผล ฉันคิดว่ามันจุดๆมันยาก มันง่าย มันน่าเบื่อ มันสนุก อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนตอบไป ว่านักเรียนชอบเพราะอะไร ไม่ชอบเพราะอะไรใช่ไหมคะ อ่ะ question number three what is she or what is he study studying เธอหรือเขาเนี่ยกำลังเรียนวิชาอะไร Answer she or he is studying บวกกับ plus subject นั่นเองก็คือบวกกับวิชาว่าเธอหรือเขาเนี่ยกำลังเรียนวิชาอะไรจุดๆ อย่างเช่นนะคะ มาดูตัวอย่างคำถามแรก What subject do don't you like? What subject do you like? คุณชอบวิชาอะไร I like English อ่ะ Why do you like it? ทำไมถึงชอบล่ะ I think it's easy เพราะว่ามันง่ายไง What อันนี้ก็เป็นการถามว่าเขาคนนู้นนะสมมติครูไปเจอคนคนนึงเขากำลังนั่งเรียนอยู่ นั่งเรียนอยู่ในห้อง What is she studying? เขาเนี่ยกับเธอเนี่ยกำลังเรียนวิชาอะไร ก็คือเขากำลังเรียนวิชาอังกฤษ เราก็ตอบไปว่า she is studying English นั่นเองก็คือเราตอบแค่วิชาที่เขาเรียนนะคะ ก็คือเห็นเขาอยู่คนเดียว ถ้าเขาหลายคนแล้วก็จะเรียกว่า they ใช่ไหมคะเราก็จะถามว่า they เนาะมา next question what are they studying อ่ะ อันนี้ก็คือการที่เราถามว่าทั้งห้อง สมมติว่าทั้งห้อง เราไปเจอ what are they studying พวกเขาเนี่ยกำลังเรียนวิชาอะไร คนตอบก็ตอบว่า answer they are studying plus subject ก็คือพวกเขาเนี่ยกำลังเรียนวิชาจุดๆก็ว่าไป next question is she or is he studying plus subject เธอหรือว่าเขาเนี่ยกำลังเรียนวิชานี่นี่อยู่ใช่ไหม ถ้าใช่ก็จะตอบว่า yes yes she is หรือถ้าไม่ใช่เราก็จะตอบว่า no she isn't หรือ no she he หรือว่า no he isn't นั่นเอง Yes she is no she isn't yes he is no he isn't อ่ะเราก็จะตอบอย่างนี้ว่าใช่เขากำลังเรียน ใช่เขากำลังเขากำลังเรียน หรือใช่เธอกำลังเรียนอยู่ หรือถ้าไม่ได้เรียนเราก็จะแปลเป็นไทยว่า ไม่เธอไม่ได้เรียนนะ เขาไม่ได้เรียนอยู่นะ เขาไม่ได้เรียนวิชานี้นะ เออ Next question are they studying plus subject พวกเขาเนี่ยกำลังเรียนวิชานี่นี่นี่อยู่ใช่ไหม ถ้าใช่ตอบว่าอะไรคะ Yes they are ถ้าไม่ใช่เราก็ตอบว่า no they aren't แค่นี้เองค่ะนักเรียน เหมือนเป็นถ้าถาม they ก็ต้องถามว่าเป็นรวมๆใช่ไหมคะว่าคนเยอะๆเลยถามว่าพวกเขากำลังเรียนวิชาอะไร ถ้าเป็นผู้ชายอ่าผู้หญิงคนเดียวเราก็จะถามว่า she ถ้าเป็นผู้ชายคนเดียวก็จะถามว่า he ใช่ไหมคะ อ่ะ next slide Is homework นั่นเองค่ะนักเรียน อันนี้ก็คือการบ้านของนักเรียนแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้คือการบ้านของนักเรียนแล้ว Open your book workbook ค่ะ Open your workbook um on page อะไรคะ nine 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 อะไร ninety two and ninety three please ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังเอ่อเปิดสมุด workbook นะคะ ของนักเรียนไปที่หน้า เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม ค่ะ มาดู topic C read my school timetable and answer the question ให้นักเรียนดูตารางนะคะ ดูตารางเรียนเลย ดูตารางเรียนที่เขาให้มานะคะ อืม มีเหมือนในสไลด์ใช่ไหมคะ เขาจะถามมี หก ข้อเหมือนกันค่ะ When do I study music? ฉันเรียนดนตรีวันไหน How many English lesson do I have? ฉันมีคาบอังกฤษกี่คาบ What subject do I study on Tuesday after lunch? ฉันเรียนวิชาอะไรในวัน ฉันเรียนวิชาอะไรในวันอังคารเนี่ย หลังกินข้าวนั่นเอง หลังหลัง lunch time นะคะ ก็คือแถวนี้แถวสุดท้ายเลย Number four What subject do I study on Friday at nine o'clock? วันวันอะไรคะ Friday คือวันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยฉันเรียนอะไรเป็นคาบแรกก็คือฉันเรียนอะไรในตอนเก้าโมงเช้า ก็ดูแถวนี้ไป Number อ่า number five where where do I study geography? ฉันเรียนภูมิศาสตร์วันไหน ภูมิศาสตร์วันไหนคะ geography ตอบไปว่า on นิดๆตอนเช้าหรือว่าตอนบ่าย เออ ไอที่เขาถามนะครับ ที่เขาถามว่า where where do I study music เราก็ตอบไปว่า on ขึ้นต้นด้วย on on แล้วก็ตามด้วยวัน และก็ตามด้วยว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนบ่าย อย่างเช่น ครูตอบข้อที่หนึ่งตอบว่า on Tuesday morning อ่ะเรียนตอนเช้าหรือ on Tuesday afternoon เรียนวันอังคารตอนบ่าย อย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะ number six how many math lesson do I have? ก็คือ math มีคาบคณิตศาสตร์ กี่ครั้งกี่คาบนั่นเองก็นับไปกี่ครั้งก็ตอบไปว่าอ่ะ three lesson four lesson อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มาอ่า topic D read the sentence and write the subject in the correct place on the timetable นั่นเอง ให้นักเรียนอ่านประโยคนะคะ อ่านประโยคทั้ง ห้า ประโยคนี้ ว่าแล้วก็ให้เขียนวิชาลงไปนะคะ อ่ะ อย่างเช่น On Monday I study math and Thai in the morning and I study P E after lunch. เขามีอะไรมาให้ล่ะคะ เขามีคำใบ้มาบอก เขามีคำตอบมาให้เลย ให้นักเรียนเนี่ยเอามาเติมลงในช่องนะคะ ตั้งแต่อ่าสองช่องนะคะสองช่องนี้คือคาบเช้า in the morning ส่วนอันสุดท้ายก็คือ in the afternoon นั่นเอง ก็คือหลังหลังกินข้าวนะคะ after lunch นั่นเองก็คือประโยคนี้ เขามีอ่ะมี math มาให้แล้วใช่ไหมคะ อันต่อมาคือไทยด้วยในตอนเช้าแล้วก็เขียนไทยลงไป และตอนบ่ายเราเรียนอะไร P E หลังกินข้าวใช่ไหมคะ ถ้าเขาถ้าในหนังสือเออในสมุดอ่ะมันไม่มีนักเรียนก็เขียนไป ก็คือ P E นั่นเอง ก็งานก็จบเพียงเท่านี้ละค่ะนักเรียน มีแค่เพียงเท่านี้แล้ว Goodbye Bye bye.